อืม อร่อย <chuckles> อร่อยจริงๆ สวัสดีค่ะ April Story นะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่ส้มตำซุ้มบ้านสวนค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เมย์พาน้องแมวมาเที่ยวระยองนะคะ ก็มีรุ่นพี่ค่ะ แนะนำเมย์ให้มาทานอาหารที่ส้มตำซุ้มบ้านสวนนะคะ ก็เนื่องจากที่นี่บรรยากาศก็ดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนไปชมรอบๆของร้านอาหารที่นี่กันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ เป็นแบบซุ้มหัวใจนะคะ ที่นี่นะคะนอกจากที่จะมี ร้านอาหารแล้วนะคะ เขายังมีคาเฟ่ด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบดื่มกาแฟนะคะ ที่นี่ก็มีกาแฟให้ดื่มกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปทานอาหารเนี่ย คือในส่วนของซุ้มคาเฟ่นะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งเครื่องดื่มไปนั่งทานที่ซุ้มอาหารได้เช่นกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปทานอาหารกันเลยค่ะ ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ในส่วนของร้านอาหารแล้วนะคะก็นี่เวลาเราจะสั่งอาหารนะคะเราก็ต้องบีบแตรเรียกพนักงานอย่างนี้นะคะ <laughs> แล้วพนักงานก็จะมานะคะด้วยพื้นที่ของเขาที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเขาก็เลยจะต้องใช้ตัวแตรเนี่ยนะคะบีบเพื่อที่จะเป็นสัญญาณเรียกให้พนักงานมานะคะแล้วเดี๋ยวพนักงานก็จะรีบวิ่งมาเลยนะทุกคนกำลังมองหน้าสบตากันอยู่ว่าใครจะมาคือพนักงานที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบมีความกระตือรือร้นมากเลยนะเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นะคะแสดงว่าลูกค้าเนี่ยต้องการ ที่จะสั่งอาหาร วิ่งเลยพนักงานวิ่งเลย เป็นพนักงานที่นี่นะคะค่อนข้าง แต่ละคนนี่แบบว่าหุ่น slender มากเลยนะเพราะว่าพื้นที่ในการที่แบบว่าจะเดินไปหาลูกค้าแต่ละโต๊ะนะคะต้องแบบใช้เวลามากๆ <laughs>
อันนี้ตำแซล รับเป็นน้ำอะไรดีคะ เป๊ปซี่ใหญ่หรือเล็กคะพี่
บ้าเอ้ยแซลมอน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอาหารก็มาครบเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเมย์มาชิมเมนูแรกกันเลยนะ อันนี้ก็คือตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะน่ากินมากๆ นี่นะคะอันนี้คือตำข้าวโพดไข่เค็มนะ อร่อยมากเลยทุกคน เมนูที่สองนะคะนี่นะคะ ตัวนี้คือแซลมอนไหลบัวนะคะ เดี๋ยวเมย์จะชิม นี่ อร่อยมากเลยทุกคน คือถ้าใครชอบแบบ รสชาติอาหารแบบอีสานแท้ๆนะคะเมย์แนะนำเลยนะที่นี่ ด้วยกลิ่นของน้ำปลาร้า เด็ดค่ะ นี่เมนูต่อไปนะคะเมนูที่3นะอันนี้นะคะหมูยอปลากรอบ เหมือนตำป่าทุกคน นี่ อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ นี่ อันนี้นะคะ เมนูเหลารวมทะเลนะคะ เป็นตำเกาเหลารวมทะเลนะ ก็จะมีกุ้ง มีปู มีหมึกนะ นี่ ปูสดๆเลยนะคะ
อันนี้ไม่เผ็ด
อ๋ออันนี้ไม่เผ็ด
ลองชิมเลยให้ชิมเลย
โอเคโอเคโอเค
กุ้งนะ
เออใช่อันนี้ไม่เผ็ดไม่เผ็ด อืม
สุดยอดทุกคน อร่อยมาก
ปูสดมากค่ะ
อะไรอีกอ่ะอันนี้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวขอกินปูก่อนนะ ของโปรดเมย์เลยอะเมนูนี้ ปูสดมากๆเลยค่ะทุกคน สดมาก
อันนี้อะไร
ฟินอะ <laughs> เผ็ดแล้วอะ พี่ปอขอน้ำ นี่และเมนูต่อไปนะคะ ก็คือหมูมะนาวค่ะ นี่นะคะ หน้าตาอาหารก็คือน่าทานทุกเมนูเลยนะคะทุกคน หมูแบบหมูนุ่มมาก นี่นะคะ และเมนูที่แบบว่าทุกโต๊ะมานะคะ ต้องสั่งอันนี้เลยก็คือ แกงเห็ดผักหวานนะคะ ใส่ไข่มดแดง ปกติอะเมย์เป็นคนที่ไม่กินไข่มดแดงเลยนะทุกคน แต่ว่าวันนี้เมย์จะลองกินค่ะ
อร่อย
อร่อยมันไม่ได้มีรสชาติ
มันจะมันๆใช่ไหม นี่นะคะ แกงเห็ดผักหวานใส่ไข่มดแดงนะ รสชาติก็คือแกงเห็ดค่ะ แค่ใส่ไข่มดแดง ก็คือ ซาชิมิรวมนะคะ ก็จะมีปูอัด มีกุ้งสดนะ แล้วก็แซลมอนนะคะ ขอแซลมอนหน่อย แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของที่นี่นะคะ ก็คือปลาดุกแดดเดียวทอดนะคะ นี่ อันนี้คือใครมาที่นี่ก็ต้องสั่งทุกโต๊ะเช่นกันค่ะ
ต้องกินกับข้าวเหนียว
และจะบอกว่ายิ่งถ้าได้กินคู่กับข้าวเหนียวนะทุกคน คือแบบฟินมากเลยนะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ปลาทอดร้อนๆ นี่ กรอบมากเลย เดี๋ยวขอจิ้มกับข้าวเหนียวหน่อยนะคะ กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนคือรสชาติกำลังดีนะคือแบบว่าไม่ได้เค็มเกินไปแล้วก็แบบมีความหอมนะคะ และยิ่งได้ทานกับข้าวเหนียวส้มตำนะเป็นอะไรที่แบบว่าเด็ดมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าใครมาที่นี่นะคะก็อย่าลืมนะคะสั่งเมนูนี้ด้วยค่ะ เพลินมากเลยอ่ะทุกคนสามารถกินเล่นๆได้เลยนะคะหรือ
เยอะมันเกิด
และเมนูสุดท้ายของเราก็คือปลานึ่งจิ้มแจ่วนะคะถาดใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่ะทุกคน โห ใหญ่กว่าหน้าเมย์อีก เห็นถึงความสดเลยนะคะ เนื้อขาวจั๊วเลย นี่น้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็กินคู่กับผักนะคะ
อืม
นี่นะคะทุกคน เห็นแต่ผักไม่เห็นปลาปลาอยู่ข้างล่างนะ เนื้อปลาสดมากจริงๆค่ะไม่คาวเลย
อันนี้เป็น signature ของร้าน signature ไปแล้ว
signature ทุกเมนูนะคะจริงๆก็คือเมนูที่เมย์สั่งมาเนี่ยเป็นเมนูแนะนำของทางร้านเกือบทุกเมนูเลยเนาะ ใครมาก็คือสามารถแบบ สั่งลองทานกันได้ค่ะเพราะว่า จริงๆอาหารของที่เนี่ยคืออร่อยทุกอย่างเมนูแนะนำของเขานั่นก็คือเมนูในเมนูนั่นแหละค่ะ <laughs> เมนูในเมนู <laughs> โอเค นี่นะคะ โอเคค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเมย์ขอตัวไป ทานที่เหลือให้หมดก่อนนะคะ
หารได้ครบหรือยังเอ่ย
ครบแล้วค่ะอร่อยมาก อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ เจ้าของร้านที่นี่นะคะคุณต้นค่ะ คุณต้นค่ะเชิญหน่อยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือพี่ต้นนะคะเจ้าของร้านส้มตำซุ้มบ้านสวนนั่นเองค่ะ
ยังไงบ้างฮะมากินอาหารที่นี่
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยทุกเมนูเลยรสชาติกำลังดีกลิ่นปลาร้าก็ไม่ได้แบบไม่ได้แรงอ่ะ แล้วอย่างนี้ลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่อะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้ากลุ่มไหนอะคะ
ส่วนมากเนี่ยเป็นคนบ้านบ้านนะ ชอบ
เป็นคนพื้นที่เนาะ
คนพื้นที่คนนะชอบกินอาหารอีสานแล้วก็ ลูกค้าเก่าก็ตามมาจากร้านเดิมลูกค้าใหม่ก็มาจากรีวิว
ร้านเดิมใช้ชื่อว่าซุ้ม
ส้มตำซุ้มบ้านสวนเหมือนกัน
อ๋อ
ชื่อเดิมเลย
ถ้าเกิดว่าใครเคยไปทานส้มตำซุ้มบ้านสวนที่อยู่ตรงบ้านเพ
ใช่ตรงนั้น
นะคะ ตอนนี้ก็คือย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
นี่คือ ในไร่ เป็นเขตตำบลเพเหมือนกัน
ค่ะ
ต่างจากที่เดิมมาประมาณ2 กิโลก็กดไปติดตามเพจ
ไปติดตามเพจซุ้มบ้านสวนส้มตำซุ้มบ้าน
ส้มตำซุ้มบ้านสวน ก็จะมีแผนที่มี เนี่ยพวกเราเปิดที่เนี่ย
อ๋อตอนนี้ก็คือแก้ไขแผนที่ในเพจเรียบร้อยแล้วอ๋อปักหมุดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แก้ไข หมุดใหม่ แต่บางคน เขาเคยไปกินที่ร้านเดิมเขายังไม่เคยมาร้านใหม่เลยก็มี
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันช่วงโควิดเขาก็หายไปแล้วก็มาเจอร้านเก่าปิดไปแล้วก็
ค่ะ
ไม่รู้เขาอยู่ไหนก็ยังตามหาไม่เจอก็มี
ตามหาไม่เจอว่าใครไปที่ร้านเก่าแล้วเห็นแต่ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะก็โทรมาสอบถามกันก่อนดีกว่าเนาะก็จะมีคน
ร้านเดิม ได้เลย ในเพจมีเบอร์โทร
อืม อืม
บรรยากาศดี
ค่ะ
ช่วง6 โมงเนี่ย6 โมงเนี่ยบรรยากาศถ่ายรูป
อ๋อ แล้วร้านนี้เปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะพี่ต้น
สวย เปิดบริการ10 โมง
ค่ะ
เลิก4 ทุ่มเลย
4 ทุ่ม
3 ทุ่มครึ่งเนี่ยครัวปิด
ดังนั้น ได้นะคะใครที่อยู่ระยองก็อย่าลืมนะคะมาอุดหนุนที่ส้มตำซุ้มบ้านสวนหรือใครนะคะที่มาเที่ยว ระยองเนาะมาเที่ยวเสม็ดนะคะ ก็สามารถแวะมาที่นี่ได้เช่นกัน
มาเสม็ดฮะมาเสร็จที่นี่
<laughs> เอ๊ะพี่ต้น
มาเสร็จที่นี่ได้เลยฮะว่าเบ็ดเสร็จเลยฮะกินข้าวอิ่มเรียบร้อยได้หมด
มาคนเดียวก็มากินได้
มากับแฟนมากับคนเดียวหรือมาครอบครัวมาได้หมดฮะที่นี่ยินดีต้อนรับทุกคนเลย
อ
มาได้หมด
ืม
มาคนเดียว ได้
ค่ะมาคนเดียวก็ได้
ครับ
เดี๋ยวมีเพื่อนมานั่งทาน
นั่ง ครับ
ต้นมานั่งเป็นเพื่อน
เดี๋ยวพี่ต้นจะมานั่งเป็นเพื่อนเอง
ถ้าไม่มีเพื่อนเดี๋ยวผมมานั่งเป็นเพื่อน
ค่ะแล้ววันนี้พี่ต้นมีอะไรอยากจะฝากทุกคนไหมคะ
ฝากให้คนที่ยังมาไม่ถูกหรือว่า <laughs> ยังไม่เคยตามมาให้มาลองชิมดูฮะ
ค่ะ
บางวันเสาร์อาทิตย์ ซุ้มอาจจะเต็มอาจจะไม่มีที่นั่งแต่เราก็
ค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็โทรมาเช็คเนาะ
โทรมาเช็คก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้มีซุ้มว่างไหมจะได้ไม่เสียเวลามา
เออว่า คนเยอะไหม แล้วต้องมานั่งรอ
นั่งรอครับแต่ว่าก็ การบริหารจัดการก็เริ่มดีขึ้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้รอนาน
ก็ทางร้านเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่ใหม่ได้ประมาณกี่เดือน
ก็ดีขึ้น ย้ายมา 2 เดือนกว่าแล้ว
ประมาณ2 เดือนกว่านะคะ
ไปช่วยน้องๆเสิร์ฟสักหน่อย
ได้โอ้ย
มันคนเยอะ
ถ้าทุกคนเห็นพี่ต้นเดินหิ้วถาดก็ไม่ต้องสงสัยนะคะอันนี้เจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้าน
ยังเสิร์ฟ ต้องช่วยเด็กหน่อยฮะเด็กมันก็เหนื่อย
ได้ค่ะดีมากๆเลยค่ะพี่ต้น
คนไม่พอ เสิร์ฟก็ต้องช่วยเหลือ
ค่ะ
ในร้านเราก็ดูแลกันแบบครอบครัวอยู่กัน
อ๋อโอเคค่ะ
แบบครอบครัวใหญ่
ค่ะ
มีพนักงานเนี่ย26 คนแต่ยังดูแลไม่ทั่วถึงเลย
อืม
ต้องมีสัก35 36 คนเพิ่มมาอีกสัก10
อ๋อ
คนเนี่ยน่าจะ ลงตัว
ถ้าใครสนใจอยู่ระยองสนใจอยากจะมาสมัครงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ก็มายื่นใบสมัครที่พี่ต้นได้เลยนะคะเขายังรับพนักงานเพิ่มอยู่ค่ะทุกคน
รับครับรับยังรับอยู่
โอเค
ยังหาคนมาร่วมงานที่มีใจรักงานบริการอยู่ที่ขยัน ทำงานมีความตั้งใจจะทำงานจริง
เนาะยื่นใบสมัครกันมาได้เลย
มา เข้ามาคุยกันได้เลย
โอเคได้ค่ะพี่ต้น
พร้อมเริ่มงานได้เลย
โอเคค่ะ ได้ค่ะพี่ต้น วันนี้ก็เมย์ก็ไม่รบกวนพี่ต้นแล้วค่ะเดี๋ยวเมย์จะขอไปถ่ายรูปเก็บบรรยากาศ
ครับ ช่วงนี้กำลังบรรยากาศดี
รอบๆได้เลย
ไม่ต้องรีบเลยเดี๋ยว
โอเค
กำลังปูพื้น
ดูน้องวิ่งเล่นกัน ตกบ่อนะกลัวไหม <laughs> ไหนไปเป็นนางแบบให้พี่หน่อยเร็ว เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้เอาปะ ไม่เอาเหรอเนี่ย ไปอยู่ตรงนั้นน่ะสวยๆ เอาไหมคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เนื่องจาก ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆแล้ว แล้วเดี๋ยวเมย์จะต้องเดินทางกลับกรุงเทพต่อนะคะ ยังไงเนี่ยถ้าทุกคนชอบนะคะ ให้เมย์มาทำรีวิวร้านอาหารอีกก็สามารถเขียนคอมเมนต์บอกเมย์กันมาได้ใต้คลิปนี้เนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เมย์เช่นเคยเนาะเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ถ้าใครได้มาชิมอาหารที่นี่แล้ว ก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกเมย์กันบ้างนะ เมย์ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย